สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบเพื่อนๆเหมือนเดิม วันนี้ป้าอ้อยก็มีไอ้นี้มาเสนอให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะมาแนะนำเพื่อนๆ บอนซี่ที่ป้าอ้อย ผ่า ผ่าไว้เนาะ ทำให้เพื่อนๆดูไงทำคลิปไว้แหละแล้วก็ผ่าแล้วก็ทิมทิมไว้ อันนี้พระยาชาละวันโบราณได้มาในนามนี้นะป้าอ้อยไม่มีโบราณไม่โบราณไงนี่เห็นปะ ผ้าเป็นชิ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดขึ้นมาเจ็ดต้นเพื่อนๆจ้านี่เจ็ดต้นเห็นปะจ๊ะ ดูรากเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็คือแบบเราผ้าแล้วก็ทิ้งไว้ไม่ได้เสียดายไม่ได้จดวันที่ อันนี้วิษณุกรรมประสิทธิ์ ยี่สิบแปดกันยาเพื่อนๆอันนี้ขึ้นมาหนึ่งอ่าสามสี่นอนอนี้นะ สี่นอ วิษณุกรรมประสิทธิ์เพื่อนๆวันที่ยี่สิบแปดกันยาพศหกหกปล่อยผ้าไว้ นี่เห็นป่ะจ๊ะอันนี้จะบอกว่าผ้าละตั้งเนี่ยตั้งอย่างนี้เลยนะไม่ได้อะไรเลย และอันนี้ก็ในนามหลวงปู่ทิม ไม่ได้บอกอีกแหละ มันหลวงปู่ทิมทำไมออกมารูปร่างอย่างเงี้ย <laughs> เอ๊ะตอนไปมันใบเขี้ยวๆด่างๆเพื่อนได้มาหนึ่งเออหนึ่งสองสามสี่สี่นออันนี้น่าจะเป็นจอมเพราะว่าป้าอ้อยก็จะเอาจอมฟังไปด้วยเนี่ย อ่าเกิดใหม่อะสี่นอจอมแม่อันนึงเป็นห้าเห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ย ป้าอ้อยก็เลยเอามาให้เพื่อนดูเนี่ยเริ่มแป้มแล้วนะจ๊ะโอ้แล้วก็มีโอ้ยมีขึ้นอีกหลวงปู่ทิมอ่ะเพิ่งจะแป้มๆขนาดเนี่ยเนี่ย บอกเพื่อนๆให้ฟังว่าวิธีขยายพันธุ์บอนซี่ผ้าชิ้น ก็เอาไว้ข้างนอกได้ไม่ไม่จำเป็นต้องต้องอบเพื่อนๆเนี่ยสูงแล้วเนี่ยแข็งแรงดีด้วยเห็นปะไม่โยกไม่หย้วย ต้นก็แข็งแรงที่มันจะเตี้ยๆสั้นๆเพราะว่าป้าอ้อยไม่อยากให้ยาวไงบอนป้าอ้อยมันยาวอ่ะป้าอ้อยก็เครียด อยากให้มันสั้นๆเนี่ยเห็นปะจ๊ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่เห็นปะไส้มันอย่างนี้เลยนี่ดูรากเพื่อนๆจ้านี่เห็นปะอันนี้อ่าอะไรนะพระชาชาละวันโบราณ นี่แหละ วิธีนั้นอ่ะเดี๋ยวป้าอ้อยไว้ตรงนี้เลยตั้งไว้อย่างนี้เลยจ้ะเพื่อนๆป้าอ้อยก็แอบตำนู้นตำนี้ตำนั้นวางเข้าไว้ทั่วหมดนี้เนี่ย อันไหนมันนั้นแต่เสียอย่างเดียวลืมเขียนไอ้นี่วันที่เขียนเป็นบางอัน ป้าอ้อยก็เลยมาให้เพื่อนๆดูจ้ะเนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ป้าไม่มีตู้ ขยายบอนขันจมูกบอนซี่ยังไง มันจะขึ้นไหมไม่ขึ้นไหมนี่เห็นไหมมันก็กัดซี่แดงๆมันเรื่อยเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นปะพญาชาละวันได้ไล่ต้นเลยเนาะ เนี่ยขึ้นจะเห็นไหมป้าอ้อยมาให้ดูแล้วขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องท้อใจไม่จำเป็นต้องมีตู้อบ เราก็ผ้าชิ้นวางใส่ดินปลูกปกติอันนี้ไม่ใส่สายด้วย ขึ้นยังไงก็ขึ้นเนาะอ้าวเดี๋ยวป้าอ้อยมาแบ่งปันบอนซี่วันนี้บอนซี่ เมื่อเช้าป้าอ้อยก็ส่งไป ได้ ที่กระทั่งมันต้องจำไม่ได้แล้ว วันนี้จะมีบอนซี่ มาแบ่งปันเพื่อนๆนะจ๊ะมาเริ่มจากต้นที่หนึ่ง อันนี้คือนางยักษ์เบญจกายเพื่อนๆ นางเบญไม่รู้ว่ายักษ์เบญจกายหรือเบญจกายนะนะเขาว่านางยักษ์นี่เออนั่นแหละเบญจกายเพื่อนๆซ่องร้อยสามสิบบาทจ้ะต้นนี้เนาะ ยักษ์เบญจกายป้ายนะเห็นปะ น้าสวยนะจ๊ะน้าไม่ได้ขี้เล่ซ่องร้อยสามสิบ นางมนโทเพื่อนๆนางมนโทสวยนะป้าอ้อยนี่เพื่อนๆเห็นอย่างนี้จะบอกว่าใบแข็งมากนะไม่ใช่ว่าใบอ่อนใบโทรมนะจ๊ะ ใบเขาเป็นซี่นี้ซี่ชมพูออกอมม่วงนี่เพื่อนๆนางมนโทซ่องร้อยบาทจ้า ใครยังไม่มีเอาไปสะสม อันนี้คือไก่ด่างทองมณีเพื่อนๆใช่ปะ ทองมันอ๋อไม่ใช่ขอโทษอันนี้ อันนี้มณีจันทร์อืมพูดไปทั่วพูดไปเรื่อยมณีจันทร์จ้ะนี่เพื่อนๆมณีจันทร์มณีจันทร์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทมีลูกซ่องต้นนะจ๊ะมณีจันทร์เป็นบอนด่างบอนป้ายนะแล้วนี่มันก็ป้ายก็ด่างนะจ๊ะนี่เห็นไหมนี่ด่างป้ายนะไม่ใช่ว่า ไม่ด่างนะจ๊ะมณีจันทร์ซ่องร้อย อันนี้เพชรบ้านปทุมเพื่อนๆ เพชรบ้านปทุมต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทจ้ะเพชรบ้านปทุม ซ่องร้อย นี่ใครไม่มีก็เอาไปสะสมกันเนาะจ๊ะเนาะจ๊ะนี่ สองร้อยบาท ต่อไป อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้สุโขทัย หรือคุ้นเมืองไม่มั่นใจ ป้าอ้อยไม่มั่นใจชื่อนะจ๊ะไม่รู้สุโขทัยหรือคุ้นเมือง แต่ป้าอ้อยป้าจอมไว้มีสามต้นในกระถางเนี่ยป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาท อ่าไม่รู้ว่าสุโขทัยซ่องหรือคุ้นเมืองแต่ป้าอ้อยว่ามันจะเป็นคุ้นเมืองเพราะถ้าสุโขทัยจะออกม่วงม่วงคุ้นเมืองจะออกเขียวๆลืมไม่ได้ลืมหรอกป้ายชื่อมันให้แต่ในส่วนป้าอ้อยมันมีแค่ซ่องต้นซ่องตัวนี่ไงที่ส่งใบแบบนี้ นี่นะจ๊ะเป็นบอนฟอร์มกอนะกอที่ป้าอ้อยป้าจอมอ่ะเพราะฉะนั้นใครได้ไปก็ได้ทั้งหัวทั้งต้น ทั้งไอ้นี่แล้วสามารถเอาถ้ามีเศษหัวเอาไปผ้าชิ้นทำจำนวนได้อีกนะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบบาท ป้าอ้อยไม่มั่นใจเนาะ เออ อันนี้พระนารายณ์พระนารายณ์กอนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยยี่สิบบาทจ้ะ พระนารายณ์ สองร้อยยี่สิบ มีซ่องต้น เออซ่องต้นใส่แม่พันธุ์ ใส่แม่พันธุ์เลยจ้ะ อันนี้ นายมั่น นายมั่นปืนยาว นายมั่นปืนยาวกัดซี่ซ้วยชิ้นผ้าป้าอ้อยเอง ป้าอ้อยไม่รู้ผ้าหรือแงะไม่รู้จำได้มันจะผ้ามั้งอันเนี่ย กัดซี่ซ้วยแล้วจ้ะไหนมันปืนยาว ฝีมือป้าอ้อยเองอันนี้ อึบอึบ เดี๋ยวป้าอ้อยผูกให้ก่อน เป็นสายแม่พันธุ์แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าแข้งโดแข้งเด้หมายนอกตู้ไม่ต้องห่วงไม่มีย้วย นี่ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทในมันปืนยาวของป้าอ้อยเองนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ทำเองทำเองค่ายถูกจ้ะ อันเนี้ยบอนอันเนี้ยจะบอกว่าบอนเก้านี้แหละมันอยู่พวกยักษ์อะไรสักอย่าง เอฟมาตอนตั้งแต่แต่เด็กๆแล้วมันป้ายชื่อมันให้ไม่รู้มันคืออะไรสักอย่างอ่ะ เนี่ยมันรูปร่างอย่างเงี้ยเพื่อนๆจ้าเออเอาที่รับได้ ไม่รู้ชื่อ ป้ายชื่อให้มีชื่อ ไม่อยากกระตับถนนอะไรไม่เนี่ยแหละแต่เป็นบอนชื่อบอนห้ายักษ์นี่แหละแต่อืมแต่นั่นแหละมันไอ้นี้มันให้แหละ บะแล้วนี้ก็เห็นไหมก็ตั้งข้างนอกตู้นะเพื่อนๆมันแข้งโดแข้งเด้อยู่เนี่ย เอาโทษท่านที่ป้ายมันให้ข้อร้อยห้าสิบบาทป้ายชื่อให้ บอนซี่ที่ป้ายให้นะเพื่อนๆป้าอ้อยจะบอกว่าใบแข้งหน้าหน้าเนี่ย ป้าอ้อยก็มีองคตทื่อซ่านตอนนั้นที่รับมาแล้วก็ยักษ์อะไรไม่รู้ เลี้ยงมันตั้งแต่เด็กๆผอมๆลืม อันนี้ร้อยห้าสิบบาทป้ายให้ป้าอ้อยจะเขียนว่าบอนป้ายบอนมีชื่อ บอนมีชื่อนะ แต่ป้ายให้ มีชื่อแต่ลืมเออป้าอ้อยเขียนลืมร้อยห้าสิบบาท เพื่อนๆไปห้าเอาเองแต่มันสวยมันเป็นบอนปลายๆดังๆไม่รู้มันจะกัดซี่ยังไงอีกนะเพราะพอซื้อมันมาตั้งแต่เด็กเพื่อนๆตั้งแต่เท่าทั่วงอก็เลี้ยงมาเลยแต่ป้าอ้อยก็บอกแหละป้าอ้อยนะเอฟยักษ์แต่ไม่รู้มันชื่ออะไรหรอกเออ ชื่ออะไรวะนึกก็ไม่ออกไม่ต้องนึกปวดหัว นึกมาก็ปวดหัวอ้าววันนั้นใครอยากได้นางกากนาซูนต้นใหญ่ กอใหญ่ไปแล้วเอาต้นเล็กไปเทน เพื่อนๆจ้ากัดซี่ช่วยเหมือนกัน นางกากนาซูน เนี่ยหักไม้น้อยก่อน อึบนี่นางกากนาซูนเดี๋ยวปอยให้ดู นางกากนาซูนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทป้าอ้อยแยกนอกมาเองนี่พออันนี้ป้าอ้อยแยกนอกนี่มีรอดมีรอดเล็กเลยนะมีหัวนะจ๊ะมีหัวน้อยๆนางกากนาซูน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นไม้ป้าอ้อยแยก แยกนอนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะนางกากนาซูน ต่อไปอันนี้คือนางสว่าหะมีลูกแล้วหนึ่ง มีลูกแล้วหนึ่งนางสว่าหะใบชำน้ำนะจ๊ะ ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อย สองร้อยสามสิบบาทเพื่อนๆนางสว่าหะ สองร้อยสามสิบมีลูกหนึ่งต้นเนาะ สองสามศูนย์นางสวาหะนะจ๊ะ อึบ มีลูกแล้วหนึ่งต้นนี่อ่าใครยังไม่มีไปสะสมกันนางสวาหะ ต่อไป อันนี้คือเพชรมรกต เตรียมแล้ว อันนี้เพชรมรกต กำลังแทงรอด <laughs> ฝนมันตก ดินมันให้เพชรมรกตอันนี้ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะเพื่อนๆใส่แม่พันธุ์แล้วนะเนี่ย มันเตรียมไอ้นี้แล้วบอลมีหัวเนาะเพื่อนๆนี่ให้ดูเพชรมรกตต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทเพื่อนๆมันเป็นแม่พันธุ์แหละ มันจะยุบหรือเปล่าไม่รู้คือมันกัดเต็มที่แล้วนะจ๊ะใบแข้งหน้าตึก ข้อที่สองร้อยบาทจ้ะ เพชรมรกต โอ้โหต่อไปอันนี้ลูกรักเลี้ยงมานานตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยเพื่อนๆจะบอกว่าเลี้ยงมา ปีครึ่งแล้วมั้งไม่เคยขยับอะไรเขาเลยขยับแต่อันนี้นะเราไม่ต้องท่ามาหัวแค่ไหนก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ไม่เคยขยับไปทางไหนเลย เดี๋ยวอะไรเนี่ย โอ้ ตกใจนึกว่าเพี้ย ไม่เคยขยับไปทางไหนเลยเปลี่ยนแต่กระถาง พญาค้อมเพื่อนๆพญาค้อมค้อมดำนะดำจริงๆนะ ดำเย็นก้านเย็นไอ้นี้ดำไปหมดดำเท เอฟมาตั้งแต่ต้นน้อยๆเด็กๆพญาค้อมต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาท ของป้าอ้อยค้อมค้อมค้อมจริงๆค้อมดำแล้วใบเนี่ยค้อมงี้ด้วยค้อมเถๆเลยนะจ๊ะนี่สองร้อยห้าสิบบาทไม่รู้หัว เพราะไม่เคยรื้อหรอกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยไม่ได้อะไรสักอย่างเลย ไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนแต่กระถางอย่างเดียวจ้ะ เลี้ยงมาปีครึ่งแล้วนะได้เท่านั้นแหละก็หมายนอกตู้อันนี้ลนพักมีลูกมีเต้า มีลูกมีเต้าฟอร์มกอลนพักฟอร์มกอกอนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่สองร้อยเจ็ดสิบบาท ใช่ไหมลนพักไหมเออลนพักสองร้อยเจ็ดสิบนะจ๊ะ ฟอร์มกอจ้า อ้าวใครไม่เอาฟอร์มกอแต่เอาแก้แล้วเพราะอันนี้เป็นไม้แยกนอกของป้าอ้อยเองลนพักเหมือนกัน ลนพักอันนี้ของป้าอ้อย แต่ของป้าอ้อยมันแก้แล้วกัดซี่แล้ว อันนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่มีต้นเดียวป้าอ้อยแยกนอกมา <laughs> ร้อยห้าสิบบาทเอาทำเองเนาะทำเองไอ้นี้แยกนอกนะไม่ใช่ผ้าชิ้นนะจ๊ะ นี่ ของป้าอ้อยกัดซี่แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลนพักแต่อันนี้ป้าอ้อยรับมายังไม่ได้กัดซี่ ลนพัก ลนผัก เขาบอกอ้อยร้อยห้าสิบ มีซ่องร้อยเจ็ดสิบกับร้อยห้าสิบเลือกเอานะจ๊ะ ว่าจะเอาอันไหนนี่นะจ๊ะนี่เนาะเอาแล้วนะจ๊ะ ต่อไป อันนี้คือหม้อจินดาหม้อจินดานี่ก็เลือกจากเพื่อนๆนั่นแหละ ป้าอ้อยก็อันนี้เอามา เลี้ยงไว้ เลี้ยงไปเลี้ยงมาลืมว่าจะไว้ทำพันธุ์นั่นแหละ เอามาค่ายก็มันไม่มีอะไรค่ายเพื่อนๆจ้า มันไม่มีอะไรค่ายเราก็ต้องเอาเข้ามาค่ายก่อนหม้อจินดาต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาท หม้อจินดาเด้อจ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาออก มันแข็งแรงเห็นป่ะเพื่อนๆเห็นไหม แต่ป้าอ้อยจะผูก หม้อจินดา หม้อจินดาสองร้อยบาท นี่หม้อจินดาสองร้อยบาทจะจะนี่หม้อจินดาให้ดูเนาะ ใบจะขาวๆ ต่อไปเทพเทวฤทธิ์ เทพเทวฤทธิ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาท เทพเทวฤทธิ์ สองร้อยบาทจ้ะ ป้าอ้อยให้ดู อึบ นี่เทพเทวฤทธิ์ สองร้อยบาทนะจ๊ะเทพเทวฤทธิ์จ้า สองร้อยนี่ ใครยังไม่มีเอาไปสะสมนี่ให้มาจะเทพเทวฤทธิ์สองร้อยบาท ต่อไปอันนี้คือสุมาเตะ ข้องป้าอ้อยที่ป้าอ้อยเคยมาให้เพื่อนๆดูยุตับจีนป้าอ้อยได้นามมาได้มาในนามสุมาเตะนะมันจะมีหู้นะจ๊ะนี่ป้าอ้อยป้าจอม ป้าจอมแล้วก็แบ่งนอกเข้ามาเนี่ยมันได้ซ่องนอกนะหัวเบลอประเทศปลูกมาเป็นปีแล้วได้มาเท่าเนี้ยสุมาเตะ อันนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทจะเป็นบอนเก้าห้ายักษ์สุมาเตะโชมันเขียนอย่างนี้ด้วยซ้ำเป็นนะจ๊ะเพื่อนๆสุมาเตะโชมันเขียนอย่างเงี้ย ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อย นี่สุมาเตะชูนี่ซ่องร้อยบาทไม่ค่อยมีนะจ๊ะห้ายักษ์ใบมันสั้นละลูกนี่แหละเพื่อนๆก็ป้าอ้อยเลี้ยงข้างนอกเนี่ยให้มันกระเถอะกระเถินมีรอดนะจะแข็งแรงนะ เนี่ย พอใบมันจะกลมๆเหมือนหนุมานมีหูกระจี๊ดนึงแต่มันคือสุมาเตะ ป้าอ้อยเลี้ยงมาตั้งนานแล้ว อันนี้ศิลาเพชร รถอะไรมันวะ อ้าวรถแข่งอะไรมาทางนี้เนี่ย ศิลาเพชรจ้ะเพื่อนๆศิลาเพชรต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท รถแข่งเพื่อนๆมันมาบ้านป้าอ้อยได้ไงเนี่ยมันลงสนามหรอมั้ง หมด เออ บืดบืดบืด อันนี้ เนี่ยตั้งไว้ข้างนอกหมดเลยนางซี่ดาเพื่อนๆจ้า นางซี่ดาฟอร์มกอเพื่อนๆเนี่ยให้ดูเนี่ยฟอร์มกอ ฝนมันตกมันลดน้ำใบมันแฉะพอถึงเวลาเดี๋ยวป้าอ้อยนั้นให้เนาะ มีซ่องซ่องต้นแล้วก็มีลูกน้อยลูกน้อยอีกนะเห็นปะลูกน้อยขึ้นอีก ลูกน้อยกำลังขึ้นซ่องซ้ำต้นเพื่อนๆเนี่ยฟอร์มกอนางซี่ดา ใครจะรับนางซี่ดากอนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยซ่องร้อยห้าสิบกันแล้วกัน ได้ไปไม่ผิดหวังเพื่อนๆเพราะว่าฟอร์มกอจริงๆแต่จะตัดใบนี้ทิ้งเนี่ยมันมีลูกน้อยนี่ใช่ป่ะเนี่ยขึ้นนี่นอหนึ่งนี่นอหนึ่งอันนี้นอหนึ่งเนี่ยขึ้นมีลูกน้อยขึ้นแล้วนะจ๊ะ ซ่องร้อยห้าสิบบาท นางซี่ดา ต่อไป อันนี้สุดหลักไหม ใช่อันนี้สุดหลักสุดหลักเป็นบอนซ้วย <laughs> ปล่อยตั้งตากแดดไว้ตอนแรกมันด่างข้าวนั่นเพื่อนจะปล่อยพูด <laughs> ตั้งตั้งตากแดดไม่ด่าง มันสงสัยมันชอบอยู่ในตู้อบป้าอ้อยไม่มีหรอกตู้อบมีจะเอาไว้อบไอ้นี่ ต้นไอ้ที่กระถางซี่นิ้วอะที่ว่าเป็นผ้าชิ้นอย่างนี้แล้วก็ไปใส่ตู้อบมันได้โตๆไอ้คมไอ้ หมดไรแต้ม ต้นไม้กัว เนี่ยเห็นปะป้าอ้อยเลี้ยงนอกตู้จริงนะใบแข้งหุบจะไปเขา อึ๊บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สุดหลักเพื่อนๆสุดหลักนี่เห็นปะมันด่างนะมันมีด่างนะเพื่อนๆนี่เห็นไหม เออสุดหลักด่างทุกใบเลยจ้ะสุดหลักต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท สุดหลักสวยนะบอนสุดหลักอ่ะ เคยเอามาค่ายฟอร์มกอใหญ่เบลอประเทศ เอาละจ้ะนี่วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆเนาะของการผ่าชิ้นบอนซี่เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมีตู้ เรามีแค่ข้างนอกเราก็ทำได้เพื่อนๆนี่ออกมาให้มางอกทุกอันแต่ก็ใช้เวลาใช้เวลาน้อยโตช้านิด แต่เขาก็แข็งแรงดีจ้ะเพื่อนๆจ้าเนี่ยใครที่ไม่มีตู้อบก็ไปผ่าชิ้นลองลองทำกันไม่จำเป็นต้องชิ้นใหญ่ผ่าให้มันชิ้นเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องผ่าชิ้นเล็กผ่าชิ้นใหญ่ๆหน่อย เพื่อนๆเนาะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยขอขอบคุณเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยเนาะ ขอขอบคุณเพื่อนเก่าแล้วก็กัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคน วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเนาะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า